สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐยาแขกพงษ์เลขที่สามสิบสามมสี่ทับแปดค่ะ
และหนูชื่อนางสาว Narisa Lahmae เลขที่ สามสิบสี่มสี่ทับแปดเช่นกันค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวฤกษ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ดาวฤกษ์เกิดจากก๊าซและฝุ่นในเนบิวลาที่รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง จนอุณหภูมิและความดันสูง เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันและกลายเป็นดาวฤกษ์ค่ะ
เมื่อดาวฤกษ์ก่อตัวแล้วจะมีลักษณะแตกต่างกัน ทั้งขนาด สี และความสว่าง โดยสีของดาวขึ้นอยู่กับอุณหภูมิค่ะ สุดท้ายนี้ดาวฤกษ์มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน แสงและความร้อน อีกทั้งยังมีบทบาทในการดำกำเนิดดาวเคราะห์และสิ่งมีชีวิตค่ะ
และนี่คือเรื่องราวโดยสรุปของดาวฤกษ์ขอบ